ถูกบ่อยใช่ไหมครับ
มันเป็นเคล็ดลับจ้ะ
ครับ
เคล็ดลับแม่นบ่ค่ะ
ก็ถือ จ้า
แม่นอยู่ค่ะ หนูบ่เคยเห็นไผแบบเวลาปักธูปแล้วเอาหัวมันปักจักเทื่อ
จ้าอันนี้ไปจุดจุดสองเทื่อกับปักสองเทื่อปีนเผาสิจ้ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เข้าแม่นบ่คะแม่
มันก็ มันเข่าจ้ะมันเคล็ดลับไผเคล็ดลับมัน
อืมครับครับ
จ้า
อืมมันก็ถูกถูกตลอดใช่ไหมแม่
จ้าถูกทุกงวด
เออครับ
ไปมาอยู่กับอาจารย์นี่เพิ่นให้ทุกงวด
ส่วน ครับส่วนใหญ่จุดธูปนี้ถูกสามตัวไหมแม่
ไอ้สามตัวจ้ะสามตัว
อ๋อสามตัวก็ถูก
จ้า
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่นะคะ
แต๊ก นะครับผมเนาะ
ค่ะ
แม่แต๊กเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมทีนี้แอดมินก็อยากสอบถามเกี่ยวกับอืมปีธูปปีนเผาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมแม่แต๊กถึงจุดในลักษณะแบบนี้ครับแม่แต๊ก
เคล็ดลับเจ้าของเลย
อ๋อครับผม
ตั้งจุดค่ะจุดสองเที่ยกับจุดปีนเผาสิล่ะ
มันมันเป็นยังไงครับแม่มันจุดงี้แล้วมันถูกบ่อยใช่ไหมครับ
มันเป็นเคล็ดลับจ้ะ
ครับ
เคล็ดลับแม่นบ่ค่ะ
ก็ถือ จ้า
แม่นอยู่ค่ะ หนูบ่เคยเห็นไผแบบเวลาปักธูปแล้วเอาหัวมันปักจักเทื่อ
จ้าอันนี้ไปจุดจุดสองเทื่อกับปักสองเทื่อปีนเผาสิล่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เข้าแม่นบ่คะแม่
มันก็ มันเข่าจ้ะมันเคล็ดลับไผเคล็ดลับมัน
อืมครับครับ
จ้า
อืมมันก็ถูกถูกตลอดใช่ไหมแม่
ค่ะ
จ้าถูกทุกงวด
เออครับ
ไปมาอยู่กับอาจารย์นี่เพิ่นให้ทุกงวด
ส่วน ครับส่วนใหญ่จุดธูปนี้ถูกสามตัวไหมแม่
ไอ้สามตัวจ้ะสามตัว
อ๋อสามตัวก็ถูก
จ้า
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วคุณแม่เรียงจากข้างบนลงไปข้างล่าง อย่างงี้ใช่ไหมคะ
จับไส้เอาเลยจ้ะ
อ๋อ แล้วแต่ผู้มักแม่นบ่
อืม
จ้า
ค่ะ
เห็นตัวนั้นก็จับไส้เอาเลยจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้แม่จุดได้
อืม
สองสามเจ็ด เนาะค่ะ
จ้าแต่เห็นที่แรกเป็นเก้าเจ็ดจ้ะ
แต่ว่า อืม คือเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะแม่
อืม
บ่รู้จ้ะบัดนี้ธูปใหม่เบิดแล้วไปเบิ่งมันเป็นสองสามเจ็ดจุดไปเบิ่งที่แรกหันอันที่สามมาท่านในใหม่นั่นเห็นเป็นเก้าเจ็ดจ้ะ
อืม ครับ
เห็นเป็นเก้าเจ็ดเลยเด้พอย่างไปเบิ่งอีกทีนึงเป็นสองสามเจ็ดจ้ะ
อ๋อ เปลี่ยนเป็นสองสามเจ็ดเลย
จ้า
หรือว่าปู่เพิ่นดลบันดาลให้เห็น
ครับ
เก้าเจ็ด นำบ่จักเนาะค่ะแม่
จ้าก็ลองเบิ่งจ้ะ
ครับ
แปลกเนาะค่ะเนาะ
หามันปังนำกันเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเพราะว่าคุณแม่เคยจุดในลักษณะนี้แล้วมันเคยปัง
จ้า แม่นจ้ะ จุดแบบนี้จุดแบบนี้ตลอด
อืมส่วนใหญ่ที่ว่าเวลาคุณแม่จุดเนี่ยจะจุดอยู่ต่อหน้าปู่อนันต์ใช่ไหมแม่
จ้ะ
อ๋อครับ
อธิษฐานในใจเพิ่นไปทำความสะอาดจังซี่ก็ไปเช็ดไปหยังซี่ก็อธิษฐานเอาเด้อปู่จังซี่ก็ว่า
ครับ
แต่ว่าให้บนว่าให้นั่นให้นี่บ่ได้บนหรอกจ้ะ
ครับ
มีแต่ว่าสิให้ก็ให้เด้อก็ว่าจังซี่
แต่ว่าบ่บนก็ดีเนาะ
ครับ
ผู้ลางคนขี้ลืมไวจั่งซี้เนาะ
จ้าเป็นคนเป็นคนแบบว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
มันก็สิเป็นการผิดสัจจะไปเนาะคันเราลืม
จ้าก็เลยว่าบนบ่บนเด้อปู่เอ้ยก็สิให้ลูกให้หลานก็ให้ก็ว่าจังซี่ล่ะจ้ะคิดในใจ
ค่ะ
ครับ
นะ
ครับ
ก็สิให้ก็ให้ถูกแต่ว่าให้บนให้นั่นให้นี่นี่ลูกบ่บนก็ว่าจังซี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ปังทุกงวดนั่นล่ะ
อืมครับ
จ้า
เคล็ดลับความปัง
จ้าลับลับเคล็ดลับ
อืมครับ ครับผมเคล็ดลับความปังของแม่แตกจุดธูปแต่ว่าเอาหัวปักทิ่มลง
เฮ็ดเฮ็ดบ่คือหมู่ จ้า
ค่ะ
แอดมินเคยเห็นนะแม่เวลาเขาอ่านอ่านเลขธูปแล้วเขาจะอ่านไล่จากหัวลงมาล่าง
จ้ะ
ก็คือบางทีเขาจะอ่านไม่เหมือนกันวิธีสลับการเรียงตัวอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแต่ว่าของของคุณแม่นี่แอดมินเคยเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
จ้ะ
ทำแต่ทำ YouTube มานี่ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนเลย
ปีนเผา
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 ครับผมอืมครับ
จ้ะ
คุณแม่มักบ่ค่ะ
แล้ว
สองสามเจ็ด กับเก้าเจ็ด
จ้ะมักเก้าเจ็ดจ้ะ
อืมเก้าเจ็ด
จ้ะมักเก้าเจ็ด
เนาะ ครับทีนี้ขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับว่าที่มาที่ไปคุณแม่เนี่ยได้มาอยู่ณสถานที่ตรงนี้นี่ได้มาอยู่นานหรือยังแม่
มานานจ้ะมาเรื่อยๆเลยจ้ะ
อืมครับ
มาแบบเขามีงานอยู่บ้านก็กลับไปสิก็เฮ็ดงานอยู่ทั้งบ้านแล้วแล้วก็กลับมาอยู่นำเพิ่นจังซี้
อ๋อครับ
ค่ะ
เที่ยวไปเที่ยวมาจ้ะ
ค่ะ
ครับผมก็คือ
แม่อยู่จังหวัดใดคะ
จังหวัดเลยจ้ะอยู่ผานุเข้าจ้ะ
ไกลเติบนะคะแม่
อ๋อ อืม
จ้ะ
ครับก็คือคอยมาทำปัดกวาดคอยมาทำความสะอาดปู่
จ้ะทำความสะอาด จ้ะ จ้ะ
มาทำกับขอกกับข้าว
จ้ะ
ค่ะ
ก็คือดูแลสถานที่ตรงนี้
จ้ะเฮ็ดทุกอย่างล่ะทำความสะอาดขัดห้องน้ำหยังก็เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
อืม ครับ
จ้ะ
อืมครับ
สาธุเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
รวมๆรวมๆกี่ปีได้แล้วแม่
โอ้หลายปีแล้วจ้ะแต่ว่าบ่ได้อยู่ประจำนะแบบมาอยู่นำเพิ่นแต่ละสองสามเดือนก็ไป
อ๋อครับ
ไปบ้านแล้วก็จั่งขึ้นมาใหม่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับครับแม่
แต่ว่าก็หลายปีแล้ว
ครับอืม
ตั้งแต่เพิ่นทันได้สร้างทั้งพีล่ะ
โอ้มาตั้งแต่ยังไม่ได้สร้าง
จ้ะ
ตั้งแต่บ่ทันมีศาลาที่เรานั่งอยู่นี่แม่นบ่คะแม่
จ้ะแต่กี้อยู่สวนมั่งมีจ้ะ
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ค่ะ
อืมครับทีนี้คุณแม่มารอบนี้มาอยู่นานไหมแม่
ก็ว่าสิอยู่โดนอยู่จ้ะ
ประมาณกี่วันครับ
โอ้ยบ่ว่าเดือนเป็นเดือนพุ่นละจ้ะสองสามเดือนพุ่นละ
อ๋อ สองสามเดือน
จ้ะ
นะครับผม
อยู่จ้ะ
ครับก็คือมาอยู่นานหลายวันก็ต้องนอนคืนอยู่แล้ว
จ้ะมานอนอยู่พี่ละ
ครับทีนี้แอดมินขออนุญาตถามนะครับแม่เมื่อก่อนที่คุณแม่มาอยู่หลายๆเดือนข้างแรมข้างคืนเนี่ยคุณแม่เคยฝันหรือว่าปู่เคยมาแสดงปาฏิหาริย์ไหมแม่
มาที่แรกหันนึกไปอยู่สวนมั่งมีหันนึกว่ามีคนมาหยอกไหมจ้ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เพิ่นให้เขาไปนอนในบ้านเพิ่นก็บ่กล้าเข้าไปนอนดอกคือจังโอ้ยขนชิงลุกคือจังว่ามีคนมาหยอกซี้ล่ะจ้ะแต่ว่าก็เลยกราบไหว้ว่าลูกมาเพิ่งบารมีเด้ออย่ามาเฮ็ดหยังเห็นซี้ก็
หยอก ครับ
นอนได้สบายไหมจ้ะไปไปที่แรกเพิ่นบอกให้ไปนอนในบ้านก็บ่กล้าไปนอนดอก
อืม ครับ
หยอกลักษณะใดคะแม่
เพราะว่า
แบบ
คล้ายๆว่ามันมีเสียงอิหยังซี้แหม
แปลก ๆแม่นบ่
ที่แรกจ้านึกว่านึกว่าหลานอยู่ในนั้นที่แรกน่ะ
ครับ
ไปไปถามหลานไปหยังแล้วว่าบ่ได้อยู่ก็เลยเพิ่นบอกว่าเข้าไปนอนในบ้านก็บ่กล้าไปนอนจ้ะ
ครับ
แต่ว่าเคยไปนอนอยู่นอนได้แล้วจ้ะเดี๋ยวนี้บ่เป็นหยัง
อ๋อทุกวันนี้ก็ปู่ท่านรู้แล้ว
จ้าเพิ่นรู้แล้วว่า
อืม
มาเพิ่งบารมีเด้อปู่เอ้ยอย่าเฮ็ดให้เห็นจั่งซั้นซี้ก็กราบไหว้เพิ่นซี้นะ
ครับปู่
ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ตอนนั้น
กราบไหว้เพิ่นมื้อนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเป็นหยังไปแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
บ่ย้านมาที่แรกย้านอยู่
ค่ะ
ครับ
ครูเบนบอกว่าไปนอนในบ้านเด้อก็บ่บ่ไปนอนย้าน
อืมก็คือสถานที่เก่าเนาะ
เพิ่นหยอกเพิ่นหยอก
เออ
เพิ่นหยอกเพิ่นเฮ็ดเป็นคลื่นเป็นหยัง
อ๋อ
โอ้ไปที่แรกไปนอนในบ้านเด้อโอ้ยบ่ไปนอน
เพิ่นครื้นแนวใดคะแม่ ในความฝันจั่งซี้บ่คะ
บ่ในความฝันดอกเพิ่น คือจั่งมีอิหยังอยู่ในนั้นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหม
ครับ
ก็ว่าเอ๊ะตาลายก็บ่แม่นนะก็แต่ไปนอนเด้อในบ้านน่ะโอ๊ยบ่ไปดอกแม่บ่ไปดอก
อืม ครับ
บัดนี้ไปนอนสามคนกว่าสิกล้าไปนอนน่ะ
ครับ
พอไปนอนแล้วก็บ่เป็นหยังแหมนอนหลับสบายดีอยู่หน้าโซฟาก็เลยกล้าไปนอน
ครับ อื
เดี๋ยวนี้กล้าไปนอนอยู่แต่กี้เข้าผู้เดียวก็บ่กล้าเข้าเดะ
มครับ ครับ
<chuckles> ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเพิ่น
อ๋อ
คล้ายๆว่าเพิ่นหยอกแหม
ก๊อก ๆ แก๊ก ๆ แบบเสียงให้เราตกใจ
มันเป็นคลื่นเสียงเป็นเสียงคล้ายๆว่ามีคนเฮ็ดอิหยังอยู่ในหั้นแหม
อ๋อเป็นเสียงคลื่น อ้อครับ
ค่ะ
ที่แรกก็ย้านอยู่แล้วบัดนี้พอเข้าไปแล้วมันบ่เป็นหยัง
ครับ
ก็เลยทำใจโล่งก็เลยเอาเอาเด้อจั่งใดจั่งซี้ก็เลย
ครับ
ก็เลยกล้าแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นใช้เข้าไปในบ้านก็เข้าไปอยู่โอ๊ยเดี๋ยวนี้บ่แต่กี้บ่กล้าเข้าไปแล้วมาอยู่ใหม่ๆเนาะ
อื มครับหลัง ครับ ครับ
ค่ะ <chuckles>
ย้านเนาะ
อืม ครับ ก็คือหลังจากที่ปู่ท่านนี่รู้แล้วว่าเราจะมาอยู่ ณ สถานที่ตรงนี้
จ้ะ
คือได้โชคลาภมาตลอด
จ้ะ
อืม
อาจารย์ปู่ไตว่าคิดดีทำดีเดี๋ยวเพิ่นก็ให้ก็คิดดีทำดีทำความสะอาดอิหยังให้เพิ่นเสร็จ
ครับ
จ้ะเพิ่นก็ปังเองซี้นะ
ครับ ครับผม
จ้ะก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของอิหยังดอกเพราะว่าเป็นคนบ่ค่อยมักปานใดนะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ให้
อืม ครับครับแม่ ครับ
จ้ะ
ก็รอดูเนาะ คุณแม่ก็ยังจะ ยังจะค้างคืนอยู่ที่นี่อยู่เนาะแม่เนาะ
โอ้อยู่หลายเดือนอยู่จ้ะ
ครับครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่า เดี๋ยวอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า วันเนี่ย คุณแม่จะฝันดีไหม
จ้ะ
รอดูเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
จ้ะ
ถ้าปู่ท่านมาเข้าฝันบอกคุณแม่ยังไง เดี๋ยวอนุญาตขอคุณแม่นี้เล่าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับแม่
ได้จ้ะ
อืม เผื่อฝันดี เผื่อปู่ท่านมาเขียนให้เป็นตัว ปู่ท่านมาให้บอก เออ ตัวนี้
ก็บอกเราอยู่ว่าคันสิให้ลูกเป็นโตก็ให้โลดเด้อปู่เอ้ยคันสิให้มาแบบจั่งซี้จั่งซั้นนี่ตีบ่เป็นดอกเป็นคนบ่จั่งซั้นแหมจ้ะคนบ่มักเสี่ยงดวงปานใดนะ
ๆ อ๋อครับ ครับ
คันสิให้ก็ให้โลดเด้อก็ว่าแต่เพิ่นก็ให้
ขอเป็นตัวเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะขอเป็นตัวแล้วเพราะว่าเจ้าของก็ต้องต้องแหน่กับคันสิให้แบบใบ้จั่งซี้ก็เฮ็ดบ่เป็นบ่เป็นซี้นะจ้ะ
อืม ครับครับแม่
แบบว่าให้มาตีเป็นตัวเลขจั่งซี้มันก็ยากเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะแม่นอยู่เป็นคนบ่มักพร้อมนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็รอดูเนาะ เผื่อปู่ท่านเนี่ยมาบอกคุณแม่เป็นตัว
จ้ะ
นะครับ
ถ้าบอกเป็นตัวก็ซื้อถูกอยู่คันมาบอกแบบใบ้ๆก็
ก็
อืม
ซื้อบ่เป็นซี้จ้ะ
เหมือนฝันเห็นปลา จับปลาจั่งซี้เนาะ เราก็ตียากเนาะค่ะเนาะแม่
โอ้ยแล้วเลยแล้วเลยแบบนี้แล้วเลยจ้ะคันสิให้ก็สาธุสาธุเด้อปู่ว่าก็ให้ก็ให้เป็นตัวก็ว่าซี้
ครับ
ค่ะสาธุ
ครับ
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
ครับอืม
มันจั่งบ่ได้ตียากเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
ครับ
ที่แรกบ่เชื่อคำอธิษฐานดอกจ้ะมันมันมันอยู่ในตัวเองดอกมันเคยของหาย
<chuckles> ค่ะ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานของเจ้าของว่าคันสิเป็นของลูกนี่ก็สาธุเด้อให้ผู้ข้าได้พ้อได้พ้อก็เลยเชื่อคำอธิษฐานปกติเป็นบ่เชื่อคำ
อ๋อม
นำหมู่นี้ดอกจ้ะ
ไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลยคือคือของหายของสำคัญหายแล้วอธิษฐานในใจว่าถ้าสิเป็นของลูกช้างลูกม้าถ้าสิเป็นของผู้ข้าก็สาธุเด้อให้พ้อหาช่วยกันจนว่าพ้อ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเชื่อคำอธิษฐานปกติบ่เชื่อบ่เชื่อเรื่องจั่ง
อืม
ค่ะ
ซี้เลย
ครับ
จ้ะต้องต้องศึกษาด้วยตัวเองนะ
ก็เลย ครับ
จ้ะก็เลยถามพี่สาวอยู่ว่ามึงเชื่อคำอธิษฐานบ่เย้วะเชื่อว่าซั่น
ต้องมาจิ ครับ
ตอนแรกน้องบ่เชื่อเดะดอกบัดนี้เชื่อแล้วซั่นของเสียไปก็หาหาได้ก็บ่เจอ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็เลยยกมือใส่หัวว่าถ้าสิเป็นของผู้ข้าก็ให้ผู้ข้าพ้อ ก็พ้อบัดนี้ก็เลยเชื่อแต่กี้บ่เชื่อ
อืมค่ะ
อืมครับก็คือได้มาเจอกับตัวเองนี่ก็เลยรู้เลยใช่ไหมแม่
จ้ะ จ้ะอันนี้ต้องศึกษาด้วยตัวเอง
ครับอืมต้องมาเรียนรู้
ถ้าฟังคนอื่นเว้าสิบ่บ่ค่อยเชื่อเป็นคนบ่ค่อยเชื่ออิหยังนะจ้ะ
ครับ
จ้ะศึกษาด้วยตัวเอง
อืมครับเนาะคุณแม่ก็วันนี้ได้ไปจุดธูปขอปู่ท่านเป็นที่เรียบร้อย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวอีกใกล้ๆวันเนาะแม่เนาะถ้าคุณแม่อยู่อยู่ไปแล้วฝันดีขึ้นมายังไงเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะขออนุญาตมาถ่ายคุณแม่ให้เล่าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับอันนี้คุณแม่ก็เป็นแนวทางนะครับโชคลาภเคยได้จากปู่เป็นประจำนะครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณแม่แต๊กมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้แล้วก็ที่คุณแม่นี่มาให้สัมภาษณ์กับทางช่อง
จ้ะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
สาธุ
ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับผมแนวทางของแม่แต๊กนะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านก็อย่าลืมติดตามแนวทางของแม่แต๊กโค้งสุดท้ายด้วยนะครับอันนี้เป็นเลขธูปที่แม่แต๊กจุดขอปู่อนันต์เนาะแล้วก็รอดูว่าอืมแม่แต๊กนี่จะฝันดีไหมเดี๋ยวแอดมินจะมาถามให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ